ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จังหวัดกำแพงเพชร ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองกำแพงเพชร แผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ และเต็มไปด้วยโบราณสถาน โบราณวัตถุมากมาย แสดงถึงความรุ่งเรืองสูงสุดในอดีต จนกระทั่งได้รับยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นเมืองมรดกโลก บนเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ สร้างความภาคภูมิใจในมาตุภูมิผืนนี้อย่างมากมาย บรรพบุรุษได้จารึกเรื่องราวอันเป็นมงคลยิ่งหลายครา เหนือสิ่งอื่นใด คือรอยพระบาทแห่งพระปิยมหาราช ได้เสด็จประพาสประทับรอยพระบาทณแผ่นดินกำแพงเพชร ยาวนานถึง10 วัน ในปีพุทธศักราช 2549 เป็นปีแห่งมหามงคล คือพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นเมืองกำแพงเพชร ครบ100 ปี เป็นสิ่งที่ชาวกำแพงเพชรรู้สึกภาคภูมิใจในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อเฉลิมฉลองให้สมพระเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ ในสุภวาระอันสำคัญนี้ จังหวัดกำแพงเพชร จึงภูมิใจนำเสนอ การแสดงแสงเสียงภาพจดหมายเหตุผ่านสื่อผสม เรื่องเฉลิมพระบารมีปิยกษัตริย์1 ศตวรรษเสด็จประพาสกำแพงเพชร และเพื่อแสดงจิตคารวะ และความจงรักภักดีแด่พระมหากษัตริย์ ขอทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นเพื่อระลึกถึงพระคุณอันสูงสุดของพระองค์
โอ้ พระพุทธเจ้าหลวง คงปวงราช ปวงข้า บาท น้อมประนด บท ทศี แม่สู่สวรรคาลัย บารมี เอ่ย รอยปัตภีประทับอยู่ มิรู้ เลือน100 ปี ที่เสด็จ ประพาสตน ทุกผู้คน สุขใจ หาได้เหมือน แผ่นดินร้าย โรคภัย มาลายเลือน เสด็จเยือน กำแพงเพชร ยังตรึง ใจ ห งแมงป่อง เรือพระที่นั่ง ยังประจักษ์ ทรงแวะพัก เยี่ยมประชา อัจฉาสาย คนผมแดง เมืองไตรตรึง อยู่กลางไพร นิพนธ์ไว้ ให้